สบายดีมันี้สีไปออกกำลังกายนอะอยู่ตีนยุคผู้สเสหลาเนาะเั่งว่าเป็นกิจกรรมในยง่แร่เพราะว่าปกติแล้วก็เริ่อการก็กสีช่วยเวียบของพวกเฮื่อนสะเนาะแล้วก็หยาดเวลาในอาทิตย์หนึ่งหรือว่าอสองอาทิตย์ไปเท่านึงเนาะแต่ว่า ปกติแหละก็ชิประมาณทิศหนึ่งเอนึง,นงหรือว่าทิศหนึ่งช่องเทื่อแต่หยาดเวลาเพื่อออกกําลังกายแต่เมื่อนห้อาสิไป,ปเบืงองบรรยากาศอยู่ที่นั่นเนาะว่าสีมีคนมาออกกําลังกายหนอกก่นนอยได้สำหรับห้าสีไปเบืองนับกันเนาะแก็สีไปย่างออกกําลังกายเพื่อเป็นการ่อนข่ายเพราะว่าหมเชื่ว่าตนเองกัอ,อมี หัวเสือว่าอึดอัดนอกจากตุยขึ้นมามาสถานกะรสิไปลดไขมันเนาะและ้วก็สิไปออกกำลังกายน้ำกันสิไปเบิ่งบรรยากาศสิมีผู้คนมาออกกำลังกายลายสำนักใน,นห้อาไปิดตามน้ำกันเลยเนาะบรรยากาศอยู่ตีนผู้สาว เกฟังเมืองพนทองแห่งจัมศัสดก์ที่มี่ห้างขายเครื่องดืงม่มอาหารบริการขายปิงเอ็น ให้น้ำดื่มส่วนไล่สำหรับไปสำหรับบริการมวอนส่วนที่มาออกกำลังกายอยู่ที่หนึ่งเนาะเ<ม>ส้นทางคืนผู้สะละกระสีเห็นมวอนส่วนส่วนไลยกัสีมักมาออกกำลังกายในยามแรงเพระาะว่าจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ว่า มวลส้นสาวนครปักเซก็คือสารเมืองพุทธทองที่นิยมกันหมอกำลังกายอยู่เส้นทางนี้เนาะเพราะวะ่าหนึ่งมากกับรถบรายสองมากกับอากาศปลอดโปร่งดีเนะาะไอยกลับหรอรบอ <laughs> <laughs> ไปวัดใเนไ่ยคือเรอาพูดวะ อ่าาเนี่ย่ามันจังแดดบ่บปันไดขั้นซำ 4โมงครึ่ง5โมงนี่ยังยังแดดอยู่นี่เป็นเป็นนี่มันก็5โมงปลาย5โมงคบ่จักนี่เนาะถือว่าแดดบ่แห้งไปไหนไปโหมเด้อคือว่าคือว่าแปลกแท้เออเมื่อยแฮะเป็นงบ่เมื่อย เออจดเดียวจดเดียวขายยังแน่เลยโอ้เออเออฟยตตามแข็มทา่าคนบริการไม่ทุกวันเลยเนาะเออ, <laughs> เอ,อมีขายของขายยังอีกเนาะขายยังไงขายหนับขายมัน มีท oh, ั stumbled, b, Anyways, ้งมันซุกมันดิบอีเนาะขายทุกมางมือห่ะเพราะได้ขายอยู่ที่ตละมือใชครับใช่ซ้่ทางเริ่มขึ้นผู้วัดเริ่มขึ้นผู้พักที่หนึง สน่นท่างคืนพูดเสลาเนี่ยซิมีอยู่สามพักอันนี้ถือว่าปิดพักที่นึง เริ่มขึ้นพักที่สองเห็นที่ว่าเป็นเนินที่สองพักที่สองของเส้นทางขึ้นภูสเลาตามเส้นทางห้สังเกตเห็นว่ามีส่วนร้ายเศร้านมใบนมเนาะแล้วก็คนไวกลางคนเหว่ามักสิมาออกกำลังกายอยู่ที่นี่ สาวนมไว้นมอากาคนประมาณไว้กลางคนเวกามักมอาออกกังกายอยู่เส้นทางขึ้นพูดสเสลาวนี้ยาุกปลายนะแต่ว่าอากาศต <c oughs> ้งแดดอยู่เนาะ ตอนคำคำเนาะตอนนี้ประมาณหาหมอกปลายหกโมกห,มหกหมุ่งเยื่อันนี้เขาจะขึ้นเนินที่สามเนาะผ่านมาสองเนินเนาะเนินนี่เปนในความเหยื่อเน้นมาจากจุดเลิศต้นของตีนผู้สาวมานี่ครับประมาณเคิเว่าค่อยสองพัญห,าข,ญหา,ขขาข่อยสองพัญหาครับไม้เข้ามาค่อยสองพันหาร้อยเมตรเมตรเรือว่าสอง เรบแมตรเคิงเนาะมันข่อยที่สามนี่มันอยู่บริเวณกลางข่อยสองปัญหาเนาะตอนนี้ก็วีข่อยสองปัญหาแลละเกยมขึ้นข่อยเนิ่นที่สนะี่เนาะแต่ว่าวิตข่อยที่สามข่อยเนิ่นสองปัญหา เปนขอ 3, น่อยสามพันมาเนี่ยือว่าเป็นคอยสุดท้ายคอยสามพันเนี่ยือว่าจะเป็นลังโน่นแล้วก็สืบต่อตามเส้นทางนังเกาหันไปหอดวัดอหอดวัดพุดสเสาคอยตัวนี้ก็ถือว่า,าวเน่าสมควรเนินสิเป็นเนินเขา ไปเนาะเฉ้นทานนน่างเกษสรโคดโคงนี่ยเนาะเพราะว่าเฉ้นท่างลุงผู้ส่วนลายปเปิดเกษตรโค้งโคเนาะ,ะตามเบิง้งเกษสรแมนเป็นเห็ดตามลักวิสาการเนาะเพื่อว่าเปิดการลุดพรหรือว่าสลลควคมไวทของลดหัวญาติพาน,านะขึ้นลงตาม ่าเส้นทางเส้งผู้เนาะจะเป็นลักษณะเส้นนี่เท่าว่าเขากะเริ่มขึ้นคอยสุดท้ายพม่นเอ่ว่าคอยสามพันเพราะว่าคอยนีนขั้นพาเขึ้นหอหลังโน่นตัวนี้นี่ค็ะิีมันได้ยสามลักเนาะขั้นยางต่ตีนผู้สาวมาหอดจุดนี่ค็ะิีมัน สามพหรือว่า3หลักสามพัเมตรหรือว่า3มหลักถามว่าหอดลังโน่นนี้เราเข้ายางกับก็เทว่าหอดจุดเดิมเขากะเทวอว่าเขาก็ออกกําลังกายมือหนึ่งยางในฮกลักตัววันเอว่าเป็นการดีนอกตัวสุขภาพเพื่อห่างกายที่เข็มแข็ง ก็สามารถลุดไขมันในายเติบยางออกกำลังกายก็เป็นวิธีนึงเนาะนการรุดคอนนะรุดคอนไขมันเพื่อปสาาัสกาโคลไข้ไข้เต็บตะช่างเพื่อสุขภาพที่ดีก็ต้องออกกำลังกายนะเนาะตอนนี้ก็ไกลจะว,วิย์ข่อยข่อยสุดท้ายแล้วเนาะ โค้งหนึ่งเท่ากาบขอใก้สามพันสิสัมผัสก่อนมาเห็นกันดอนมาออกกำลังกายเรื่อยๆหรือพักาููมือยกเวทบั้นทโอ้โยสุขภาพดีแวเนะนขบไปขบมาอยู่อันนี้โดนๆมาเท่านึงอันน่ะที่หนึ่งเท่านึงหรือสองเท่าไปสั่นอะฮ่อง มาหอนนี่ระคันห่อกรบขึ้นก็แสดงว่าห้อย่างได้ได้ฮกลักเนาะม,มือหนึ่งเนาะ<ม>นห่อนลังโนดน,นี่เที่วกับข่อยสามพ <9 S 2> ันไิลงท่านนั้นเลยบะมกระือขึ้นมากเลยจ่อเลยดิเออจ่อห่างลงนะคันห่อเดินหนาเลยก็เป็นไปลงอยู่บนผาใหญ่เนานะบ มกับทางเกาว่ามันจากไหนยางไรล้อมงโะโอ้แค่หัวเข่าวะเ้งบลแลนโบเป็นยังตีจะคลองคือวาสิยางมาหอดนี่แล้ววาสิกับแล้วนี่เพื่อให้มันด้ยางไรเนี่ขัไปทางนี้มันอันั้นได้บ่อัน มันมันสั่นก็กันเออขันเท่าไปต่อนเนี่ยกับชิประมันลักหนึ่งเนาะเต้นนี่ไปเออแล้วก็ลงไปขั้นใดกับเมื่อเรื่ันใดกับชิประมาณบ่หอดลักแล้วเนาะร่วมร่วมก็ทั้งหมด่อเกิดชีชิประมันมองสีลักไปหาลักเนาะสีลักไปเนาะขันเท่ายางเตี๋ยนมากแล้วก็โค้งลงนะ จะ่ว่ากัห้อากับทังนี้ห้าสีเออห้าสีไรละทางประมาณหกลักนี่เทวหม่มาหอดล่งโนอนสุดอะไนี่ขั้นออกกำลังกายเนห้องนอนก็สบายเลยนี่ก็มันึกเบาโตแน่สึกเบาโตเือหนาออกก็ มันก็ได้ต่พรค่ายทางกายกรบโบอ,อันนี้ปน,าปน,าน,น,น้ายบวอืดปนัยนี่จะกินกินร้ายแล้วก็นอนอยร้ายก็โอ้ยอยู่เนี่ยนี่จะเพิ่มน้ำหนักให้ตัวเองดิไข่ม,มาหอนเนองก็ไข่สิกับทั้งเกาเพราะว่า,า,อ,อ,าอยากเอา,องานเงิน่ ออโอเควันนี้กสิบริเต่อเนาะเพราะว่าไปทั้งนั้นได้ยาท่างกสิสันเขากสิลงทั้งเก่าเพราะว่าอาศัยว่าเพิ่มได้ยาท่างคือเติมในการเอาเหงอออก อ่ะได้ลดไขมันเติมสำหรับคลิปออกกำลังกายเนาะมาออกกำลังกายอยูฟุสเลามอนิกาจ,จบคลิปเท่านี้ก่อนนะพบกันใหม่ในคลิปหนะ้าสบายดี